ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ด่วนหย่อม 99W ก่อตัว คืนนี้มีฝน 58 จังหวัด รับฝนคืนนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ วันเสาร์ที่ 30 เมษายน ซึ่งนะครับในขณะนี้ทางด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำ 99W ได้ก่อกำเนิดขึ้นแล้วนะครับ บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก ด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์หรืออยู่ที่ละติจูด 3.4 องศาเหนือ ลองจิจูด 141.4 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ประมาณ 28 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ จากการคาดการณ์ของโมเดล Tropical Hybrid คาดว่าจะไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยแต่อย่างใดนะครับ และไม่มีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทย ซึ่งจะก่อตัวบริเวณทะเลฟิลิปปินส์และคาดว่าในระยะต่อไปจะสลายตัวบริเวณทะเลฟิลิปปินส์นะครับ ซึ่งไม่ส่งผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทย แต่ฝนที่เกิดขึ้นในคืนนี้นะครับ จะมีฝนเข้ามา 58 จังหวัด จากการพัดนำของลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้มีกำลังแรง บวกกับประเทศไทยทางตอนบน มีการสะสมพลังงานความร้อน ความร้อนเดิม ร้อนจัด ร้อนสะสม จึงทำให้มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น 58 จังหวัดที่จะมีฝนเคลื่อนเข้ามานะครับในคืนนี้ เน้นบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ น่าน แพร่ ลำพูน ลำปาง ตาก อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อุทัยธานี นครสวรรค์ ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล และกรุงเทพมหานครปริมณฑล โดยพื้นที่ฝนในวันนี้มากสุดอยู่ที่ภาคอีสาน 60% ของพื้นที่ ส่วนภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ ฝน 40% ของพื้นที่ และกรุงเทพมหานครปริมณฑลฝน 30% ของพื้นที่ ขอให้ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนในคืนนี้ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ